GIFF News.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันปัจจริพลรัก
ผมภูริศสุวรรณสารครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ GIFF News ครับ
ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยดีไหมคะคุณภูริศ
ครับคุณปัจจรีครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับ ที่ผมอยากจะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นข่าวที่น่ายินดีมากเลยครับ คือเมื่อเร็วๆนี้นะครับ แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ท่านประธานกรรมการบริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัดนะครับ ได้รับเชิญครับ ร่วมเป็นวิทยากรพิเศษ ในโครงการอบรมพิเศษในหลักสูตรที่ชื่อว่า นักบริหารยุทธศาสตร์นะครับ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงนะครับ หรือเรียกย่อๆว่านยปส รุ่นที่สามนะครับ ณ ห้องบุษบงกชครับ A ชั้นสอง โรงแรม The Royal River ครับ
โครงการอบรมในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ แนวคิดและมุมมองการพัฒนาองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ปปช.ต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกลยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับคุณปัจจรีครับ ทางผู้จัดงานก็ยังตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยอีกนะครับว่าต้องการที่จะสร้างผู้นำต้นแบบเพื่อที่จะขยายแนวคิดนี้ไปสู่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเราจะได้สามารถสร้างเครือข่ายของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ดีนั่นเองครับ ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนับสนุนนะครับ เพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้จะทำให้การทุจริตนั้นลดน้อยลง
ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีและน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวกิจกรรมดีๆนะคะ เป็นงานกิจกรรมที่เราจัดขึ้นฉลองการครบรอบ สิบหก ปีกิฟฟารีนค่ะ โดยแคมเปญนี้นะคะ มีชื่อว่า Giffarine Super Surprise ค่ะ แคมเปญนี้จัดขึ้นค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ การร่วมกิจกรรมของแคมเปญนี้ง่ายๆมากเลยค่ะ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนนะคะ ทุกๆ หนึ่งพัน พี วี ค่ะ จะได้รับคูปองนะคะ Super Surprise หนึ่งใบค่ะ และคูปองนี้นะคะ ก็จะมาร่วมลุ้นรางวัลมากมายของเราค่ะและเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ณ งานประชุมอินทรา เราได้มีการจัดงานจับรางวัลแคมเปญ Super Surprise นี้ขึ้นค่ะ คูปองที่เราได้รับมานะคะ กองเป็นภูเขามากมายเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราขนรางวัลมาถึงกว่า สองล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
มากมายทีเดียวครับกับฉลากของเรานะครับขอบพระคุณ
ไล่มาตั้งแต่รางวัลเล็กที่สุดค่ะ จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะ อันก็จะมีได้แก่เครื่องดื่มอบาโลนคอลลาเจน น้ำทับทิม เหยื่อกรองน้ำเพียวริแม็ก เหยื่อกรองน้ำเซฟพลัส รางวัลที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นโตชิบ้า แอล ซี ดี ที วี ค่ะ โตชิบ้าโน้ตบุ๊ก เครื่องกรองน้ำเอ็กซ์เพียว ส่วนรางวัลที่คนตั้งตาคอยกันอย่างมากเลยนะคะ ก็จะมี iPad ค่ะ เครื่องฟอกอากาศ Balance Air รถจักรยานยนต์ Honda Wave และรางวัลที่หนึ่งค่ะ รถยนต์ Toyota Vios จำนวน สอง รางวัลค่ะ ซึ่งผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลไปในวันนั้นนะคะ ก็คือคุณน้ำค้างกลิ่นเฟื่องจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และคุณพัชราพรกาเสมซะจากจังหวัดสตูลค่ะ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งคุณน้ำค้างและคุณพัชราพรมาณที่นี้ด้วยนะครับรวมทั้งผู้ที่รับรางวัลอื่นๆพร้อมกันด้วยครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคนที่พลาดรางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะกิฟฟารีนจะมีกิจกรรมร่วมให้ร่วมสนุกกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ตลอดเลยใช่ไหมคะคุณภูริศ
ใช่แล้วครับคุณปัจจรีครับกลับมาติดตามนะครับกับรายการ GIFF NEWS กันได้ใหม่นะครับในช่วงต่อไปครับกับผมภูริศ สุวรรณสาร
ดิฉันปัจจรีพลรักษ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
GIFF News.